โอ้แทบไม่ลอกเลยฮะ คิดว่าจะลอกแบบเยอะๆ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงยางแก้วกับพื้นยางปุ่มสตั๊ดเดี๋ยวเราพาไปทดลองกันนะครับว่าอันไหนหนึบกว่ากันนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงนะไป let's go baby อย่างแรกนะครับเราจะไปลองที่พื้นในโรงงานของเรานะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปสไลด์ดูนะครับ อันนี้คือพื้นยางแก้วนะครับเฮ้ยแต่มันก็หนึบมากเลยนะ อือติด อือมีสีติดครับ ลื่นๆนะตรงเนี้ย อ่า เห็นไหม ลื่นๆนะเนี่ย ถ้าล้มมาเจ็บนะเนี่ยหนึ่งสอง ปั๊บ ติดดอกยางครับ ว้าว Amazing Thailand ตรงนี้เป็นพื้นหญ้าเปียกๆเลย สไลด์แบบจริงๆจังๆดูว่ามันจะลื่นปะ อือไม่ไหล เรามาลองสตาร์ทดูครับ ดูวิธีมัด คือมัดอย่างนี้กันนะครับ ทบก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำหูกระต่ายนะ ข้างหนึ่งข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ แต่อันนี้ผมใช้เป็นด้านขวานะ ข้างขวา ม้วนเข้าไปนะครับ ดึงไปเลยปุ๊บ นะครับ แล้วก็ทำอีกหูกระต่ายหนึ่ง พับลงไปอย่างนี้ปุ๊บ มันจะดึงไม่ออกนะครับนี่นี่แต่เราจะดึงออกเราต้องดึงเส้นนี้นะ อืม อ้อมหลัง อ้อมหลังไป ปุ๊บ แล้วก็มามัดบนหัวเข่า คือหัวเข่าเรานะครับนี่ อันนี้ผมมัดตายนะครับ เวลาดึงออกนะ เราบิดปุ๊บ บิดบิด แล้วก็ดันตรงนี้เห็นไหม ออกเลยปึ๊บ ไม่หักนะครับ ผมรู้สึกว่าจะล้มยังไงไม่รู้อะ โชะไม่ค่อยเบรกเท่าไหร่นะ โอ้แทบไม่ลอกเลยฮะ คิดว่าจะลอกแบบเยอะๆ กล้วยเต็ดคืออะไร สับปะรด บักกล้วยเต็ด เอาดีๆ บักกล้วยเต็ดคืออะไร ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ชึบ ชึบ สรุปแล้วนะครับ พื้นปุ่มสตาร์ทพื้นยางแก้วนะครับ พื้นยางแก้วนี่มีความแตกต่างนะครับ ใช้กับทางเรียบได้นะ ไม่ว่าจะเป็นโคลนหรือว่าตะไคร่สองด่านแรกผมให้เต็มสิบ ด่านสุดท้ายผมให้เก้าแล้วกัน มันยังมีความแบบ อืมสองด่านแรกลื่นนะครับ ผมให้หกคะแนน แล้วก็ด่านสุดท้ายผมให้เต็มสิบนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaininja ดอท คอม นะครับ หรือว่าปรับขวาได้เลยนะ เบอร์สี่สิบสองกับเบอร์สี่สิบสามนะครับ ใครอยากได้พิมพ์บอกว่าอยากได้ครับ เดี๋ยว จัดให้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพฤหัสหน้ามีรีวิวอีก บ๊ายบาย เจอกัน